สวัสดีค่ะ FC ทุกคนทุกท่านค่ะ วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศมาถ่ายในโซนแหลมแท่นนะคะ แดดจัดจ้านกันเลยทีเดียว วันนี้มีน้องใหม่มาแนะนำค่ะ เดี๋ยวเราไปดูน้องกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นรุ่นอะไร เราไปดูเครื่องกันเลย น้องเป็น Honda City Type S นะคะ ฟังเสียงเครื่องกันเลย น้องเป็นเครื่อง 1,500 นะคะ ไฮเปอร์ประหยัดมาก และน้องเป็นปี 97 ค่ะ น้องเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ สีมาจากโรงงานเลย แล้วก็ดูล้อ ล้อน้องเป็นขอบ 15 นะคะ ยางใช้ได้อีกนานๆเลยนะ ดอกยังสวยอยู่ สีฟ้า อ่อนนุ่มดีต่อใจ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยค่ะ ภายใน น้องเป็นสีเทานะคะ ให้ดูภายในกันก่อน น้องยังโอเคนะคะ อยู่ครบทุกชิ้นส่วนบอดี้สวยงามไม่มีแตกหักนะคะ วิทยุ NA แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดพิเศษสุดน้องมี Airbag รุ่นพิเศษหายากนะคะ นี่เลยซูมให้ชัดๆไปเลย หน้าปัดน้องเข็มปกตินะคะ ความเร็ว น้ำมันความร้อน วัดรอบใช้ได้ปกติจ้า เบาะน้องเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ ลายตุ๊กแกนะคะ และ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานเป็นเซ็นทรัลล็อกค่ะ โอ้ยดีเลิศ ดีจริงๆ สวยงามนะคะภายใน เป็นรถของผู้สูงอายุนะคะ เป็นรถคุณยายเทิร์นเข้ามานะ สภาพGradeA สวยงามมาก เครื่องช่วงล่างแน่นหนึบ นะคะ เลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดังค่ะ น้องเดินทางไกลได้หายห่วงไม่งอแงนะคะ เราไปดูท้าย ท้ายเก็บของได้เยอะค่ะ สัมภาระยัดเข้าไปได้เลย จุกๆนะคะ ดูทรงนิดนึงค่ะ ทรงน้องสวยงาม นี่ เชื้อเพลิงน้องเบนซินอย่างเดียวค่ะ เป็นน้ำมันอย่างเดียวเนาะ ภายในสวยหรูหราหมาเห่า นะคะ อยู่ครบทุกชิ้นส่วนดีแอร์เย็นมากนะเลยนะคะ เย็นฉ่ำเย็นแบบจับใจเย็นเวอร์วังอลังมาก สวย อ๋อ น้องเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลืมบอกไปเลยว่าน้องเป็นเกียร์ออโต้ ภาษีน้องยังไม่หมดนะคะ เอกสารพร้อมโอนเงินสดลดได้ค่ะ โทรเข้ามาคุยสอบถามได้เลยนะคะ และมีเพิ่งซ่อมเพิ่งเปลี่ยนก็จะมีเก็บสีนะคะ แล้วก็ทำช่วงล่างไป เวลาลูกค้าเอาไปเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะคะ เอาไปขับอย่างเดียวได้เลย และใครที่ติดแบ็คลิสต์นะคะ ของเราออกรถได้ชัวร์แน่นอน และใครเครดิตดีใช้เงินดาวน์น้อย ใช้เงินออกรถน้อยมาก ถ้าใครสนใจ ทักเข้าไปที่เพจที่ไลน์ได้เลยนะคะ หรือสอบถามโทรเข้าไปได้เลย ถ้าคิดว่าจะไม่ทันใจนะคะ เบอร์ที่ให้ไว้หน้าเพจเป็นเบอร์เฮียค่ะ โทรติดต่อได้เลยนะคะ แล้วก็ของเราจัดไฟแนนซ์ได้ 3 จังหวัดก็จะมีชลบุรีฉะเชิงเทราระยอง ระยองย้ำว่าจัดได้เป็นบางอำเภอนะคะ โอเค เดี๋ยววันหลังจะพามาดูน้องเข้าใหม่นะคะ ช่วงนี้มีรถเข้าใหม่เยอะแยะเลยถ่ายไม่ทัน โอเคค่ะ ไปละค่ะ ฝาก